ร้านสมาร์ทวินเทจร้านขายเครื่องเสียงนำเข้าจากต่างประเทศ คิดถึงเครื่องเสียงคุณภาพสูง เพื่อขับขานเพลงที่ท่านรัก ให้ไพเราะยิ่งขึ้น คิดถึงสมาร์ทวินเทจโทร ศูนย์ เก้า หนึ่ง หนึ่ง เก้า สี่ ห้า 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 ห้า
สวัสดีครับคุณผู้ชมครับสวัสดีครับพี่ธรครับ
สวัสดีครับ สวัสดีครับพี่ไก่ท่านผู้ชมครับ
ต้อนรับเข้าสู่รายการวัยรุ่น เก้าสิบ ครับผม
และตอนนี้คือตอนที่เกี่ยวกับเรื่องของภาพยนตร์ไทยตั้งแต่ยุคอดีตจนถึง เก้าสิบเลย
ใช้คำว่าก่อน เก้าสิบ ไล่มาเลยอ่ะ
ก่อนนู้นเลยนะครับ
อืม
เราจะมาย้อนกันเพราะจริงๆเรื่องนี้เราเคยคุยแล้ว
ครับ
แต่ว่าเราไปเน้นในเรื่องราวของภาพยนตร์อ่าทีนี้เราจะว่ากันเรื่องของประวัติศาสตร์อ่า
ใช่ ถูก อ่า คือใครดูเทปเนี่ยจะรู้เลยเส้นทางของภาพยนตร์เราเนี่ยมันเริ่มมาอย่างไงบ้าง
โห ใช่ครับ เอาละเราเข้าสู่บทเพลง
อืม
<laughs> เข้าสู่บทเพลงแล้วที
จ้ะ
เข้าสู่เนื้อเรื่องฮะ
ครับผม
รู้หรือไม่ครับว่าภาพยนตร์ไทยเนี่ยนะครับตั้งแต่ยุคอดีตเลย
อืม อืม
ภาพยนตร์เรื่องแรกที่เป็นภาพยนตร์ไทยเนี่ย
ครับ
ชื่อเรื่องว่าอะไร เออ
ที่ผมได้ยินมาคือเขาบอกชื่อนางสาวสุวรรณอ่ะ
ใช่ นี่แปลกนะ
อืม
ละครก็นางนางสาวเหมือนกันนะ
สมัยก่อนมั้งน่าจะเป็นค่านิยมของคนสมัยนั้น
ใช่ไหม ใช่ไหมในนี้นางสาวสุวรรณฉายเมื่อปี
อืม
สองพันสี่ร้อยหกสิบหก
เกิดยัง <laughs> เอาอะไรมาเกิด
อย่าถามว่าผมเกิดเลย พ่อแม่เรายังไม่เกิดเลย
<laughs> ครับ
นะครับ แล้วก็อันนี้เนี่ยฉายก่อนละครเองนะ
อ่า
ละครไทยนี่คือ สองสี่เก้าเก้าอันนี้
ครับ
สองสี่หกหก อ่านักแสดงนี่ชื่อคุณยมมงคลนัทคุณเสงี่ยมนาวีเสถียรโอ้โห
อืม ซึ่งเราไม่ทันอยู่แล้วแต่ว่า
ไม่ทันเลย
ฝรั่งทำอะเรื่องเนี้ย
เป็นคุณเฮนรี่เอแมคเรย์เป็นผู้สร้างในยุคนั้น
เรื่องเนี้ยใช่กันเดียวกับที่ท่งเหน่งนักเลงภูเขาทองเขาเอาไปทำในภาพยนตร์เขาไหม
ไม่แน่ใจนะ แต่ว่ายุคนั้นเนี่ยภาพยนตร์เนี่ยจะเป็นภาพยนตร์ขาวดำ
อืม
แล้วก็ไม่มีเสียงในฟิล์ม
อืม
อ่าเป็นภาพยนตร์ใบ้อ่าภาพยนตร์ไทยเรื่องแรกที่สร้างโดยคนไทย
อืม ครับ
เออชื่อว่าโชคสองชั้นฉายเมื่อปี สองพันสี่ร้อยเจ็ดสิบ
ไม่คุ้นเลย
โอ้โหก็เก่ามากเก่ามากนี่เลยครับภาพยนตร์ไทยเงินล้านเรื่องแรกของประเทศหนังไทยเนี่ยได้เงินล้านเนี่ยคือคือเก็บเงินนะนะไม่ได้ดูฟรีนะเรื่องแรกเนี่ยคือเรื่องโบตันครับ
อืม ครับ อ่า ครับ แล้วลองคิดดูดิสองสี่เก้าแปดแล้วเงินหนึ่งล้าน้อ่ะ
โอ เยอะมากนะหนึ่งล้านยุคนั้นนี่เยอะมากนะ
<laughs> มันต้องเยอะมหาศาลอยู่นะ
เออนี่ครับนักแสดงนี่คือเป็นนักแสดงระดับครูบาอาจารย์เลยครับ
ครับ ครับ
คุณอาสออาสนะจินดานะฮะแล้ว
ศิลปินแห่งชาติ
แล้วก็คุณวิไลวรรณวัฒนพานิชอืมย้อนไปยุคนั้นเลย
อืม ไม่เคยทันดูหรอก
ใช่เอาละเรื่องนี้ชื่อเรื่องเนี่ยดังมากๆแล้วก็ยังเป็นตำนานอยู่เราพูดถึงบ่อยมากก็คือเมื่อปี
ครับ อืม
สองพันห้าร้อยสองฮะ
ครับ
ก็ก่อนพวกเราเกิดอะนะก่อนหลายๆคนเกิดด้วยเรื่องเจ้านักเลงทำไมบอกว่าเรื่องนี้ดังเพราะว่าตัวละครหลักเนี่ยก็คืออินทรีแดงครับ
ครับ ครับ อืม ครับ คือเนี่ยความรู้ใหม่ผมเลยผมไม่เคยจำเรื่องเจ้านักเลงเลยผมไม่จำแต่หนังเรื่องอินทรีแดง
ใช่ไหมเพราะเป็นตัวละครอยู่ในนั้น
เออ ใช่
อ่าแน่นอนครับเมื่อพูดถึงอินทรีแดงเนี่ยนักแสดงก็ต้องเป็นคุณมิตรชัยบัญชานะ
ครับ หล่อเท่เสียดายนะว่าเสียชีวิตไวไปนิด
สุดยอดแล้ว ใช่เนี่ยใบปิดต่างๆของอินทรีแดงเห็นไหมฮะแล้วก็ผลงานของคุณมิตรชัยบัญชาเนี่ยมันจะมีเรื่องปีศาจดำเรื่องเจ้าอินทรีเห็นไหมหลายเรื่องเลยนะครับ
ครับ ครับผมเกิดคำถามเลยแค่ใส่หน้ากากนี่จำกันไม่ได้เหรอแค่นั้นเอง
ครับ
ถามเฉยๆนะถามเฉยๆไม่ได้ลบหลู่อะไรนะแค่ถาม
ยุคนั้นไงยุคนั้นอ่ายุคนั้นอ่าเข้าสู่ยุคต้นต้นแปดสิบละอ่าเรื่องนี้ครับเป็นเรื่องในเรียกว่าชั้นครูเป็นบทประพันธ์แล้วก็เอามาสร้างเป็นภาพยนตร์
อ่ายุคนั้นยุคนั้นยุคนั้นยุค ครับ อืม ครับ
นั่นก็คือเรื่องแผลเก่า
พี่เอกสรพงษ์
ใช่แล้วก็คุณนันทนาเงากระจ่าง ที่บอกว่าเรื่องนี้เป็นเป็นระดับผลงานชั้นครูเพราะว่า
ชาวนาหนึ่งคน ครับ
เป็นผลงานประพันธ์นะของคุณไม้เมืองเดิมโอ้โหดังมากๆแล้วเพลงดังมาก
อืม ครับ
โอ้พี่กลัดน้อง
กัดน้อง
พี่มองดังคลองแสนแสบ
ดังคลองแสนแสบ
เจ็บจำดังน้ำโยกแปลบแปลบแสบแสนจะทน
แล้วก็มีหลายเวอร์ชันเลยนะ
ใช่
แผลเก่าขวัญเรียมเห็นไหมฮะดูใบปิดโอ้โหหลายยุคหลายสมัยเลย
อ่า คือผู้ชายลูกทุ่ง
ใช่ไหมเป็นมนรักแบบยุคอดีตอะนะ
เศร้าอ่ะงั้นพวกผมไม่ค่อยชอบหรอก
เศร้าเศร้า เสียใจอย่างเดียวจบเศร้าไปนิดนึงอ่าโอ้โหเรื่องนี้ผมยกให้คุณเลยฮะ
ใช่ จำเลยรัก
มันเหมาะกับลุคแบดๆอย่างคุณเลย
คุณมาพูดกับผมแบนๆผมฟ้องร้องคุณได้นะผมออกจะใส่ซื่อเดี๋ยวแฟนคลับผมเขาบอกอุ้ยตายตะไก่นี่เป็นคนเจ้าชู้หรือเปล่า
จำเลยรักปี สองพันห้าร้อยยี่สิบเอ็ด อันนี้นำแสดงโดยคุณไพโรจน์
ครับ สังวริบุตร
สังวริบุตรนะฮะแล้วคุณพี่จิ๊กเรา
ครับ
นวรัตน์ยุคตนันนะฮะ
เมื่อก่อนพี่จิ๊กเนี่ยน่ารักมากนะ
โอ้จริงๆตอนนี้แกก็น่ารัก
เขาหน้าเหมือนคนเกาหลีสมัยเนี้ย
ใช่ไหม
ใช่หน้าตาน่ารักน่ารัก
น่ารักมากนะแล้วเรื่องนี้ก็แบบมีฉากในตำนานนะที่เขาบอกตบจูบอ่ะ
อ่า ตบต้องจูบดิตบก็ต้องจูบดิทุกวันนี้ใช้อยู่เนี่ยตบจูบตบ
อ่ะเรื่อง นี่เลยครับนี่ก็เป็นภาพยนตร์ไทยระดับตำนานเหมือนกัน
ครับ อ่า
บ้านทรายทองอ่า
มาแล้วหิ้วกระชลอมถือเดินเข้าประตูบ้านอีกแล้ว
ใช่ไหมแล้วก็แจ้งเกิดนี่ครับนักแสดงหญิงระดับตำนานของประเทศไทยครับซึ่งตอนนี้ก็มีอยู่
ครับ ครับ
TOPNEWS ด้วยนะ
แน่นอน
อ่าพี่จารุณีสุขสวัสดิ์
พี่เปิ้ลจารุณีสุขสวัสดิ์
นะ
ฝากบอกพี่เปิ้ลด้วยนะครับผมพูดถึงพี่เปิ้ลในรายการแล้วนะเดี๋ยวพี่เปิ้ลมาว่าผมทีหลังอีก
เดี๋ยวเราต้องเจอแกแบบถือฉลอมมาหาเราแน่เลย
ใช่ผมจะแกล้งพี่เปิ้ลผมจะเดินว่าพี่เปิ้ลผมพูดถึงพี่แล้ว
อ่า ยุคนั้นชายกลางคือพี่พอเจตแก่นเพชรนะครับแล้วก็บ้านไทรทองเนี่ยมีหลายเวอร์ชันมากแล้วก็พี่เปิ้ลเนี่ยก็เล่นภาพยนตร์มาหลายเรื่องมากๆที่ดังทุกเรื่องเลยนะครับนี่เลยครับโอ้โหเขาบอกว่าพระเอกท่านนี้เนี่ยนะถ้าไม่พูดถึงไม่ได้เลยเพราะว่า
ครับ อืมใช่ อืม ครับ อ่า ครับ
โดยการเก็บสถิตินะ
อืม
กินเนสบุ๊กนี่เอาไปบันทึกเลยนะ
อืม
ว่าดาราชายที่เล่นภาพยนตร์มากที่สุดในโลกนี่คือคนนี้ครับ
ครับ
คุณอาสมบัติเมธานี
ผมเกิดคำถามเขาเล่นไปทั้งหมดกี่ร้อยเรื่องนะ
หกร้อยสิบเจ็ดเรื่อง
ปีหนึ่งเท่ากับเขาเล่นกี่เรื่อง
ลองไปหารกันดู แต่นี่แน่ๆเลยสามตัวตรงๆ หกหนึ่งเจ็ด
อ้าวเดี๋ยวลองดูลองดูงวดนี้ผมตามอ้าว
โอ้สุดยอดมากนะครับคุณสมบัตินะครับ
อ่าหกร้อยสิบเจ็ดเรื่องอ่ะหูคุณเอาเวลาไหนไปจำได้นักหนา
นะเยอะจริงอันนี้ก็เป็นอีกหนึ่งผลงานที่ผมรวมสองเรื่องนี้เอามาเล่าให้ฟังเพราะว่า
ครับ
เรื่องหนึ่งเป็นเรื่องผลงานประพันธ์อ่าอีกเรื่องหนึ่งเนี่ยเป็นเรื่องจริง
อ่า ครับ
ซึ่งเรื่องจริงเนี่ยในยุคนั้นก็เอามาสร้างเป็นหนังเยอะนะอ่าผลงานประพันธ์เรื่องแรกที่บอกคือข้างหลังภาพนะซึ่งเรื่องนี้ดังมาก
อ่า ครับ อืม
เป็นผลงานการประพันธ์ของคุณกุหลาบสายประดิษฐ์
อ่า
อ่าแล้วครับแล้วก็หรือศรีบุรพานั่นเองซึ่งแสดงโดยคุณอำพลลำพูและคุณนาถยาแดงบูงา
ครับ ครับผม
อีกเรื่องหนึ่งนี่สร้างจากเรื่องจริงใช่ไหมพี่ไก่
นวลชวี
เออ นี่
ฆาตกรรมเป็นเป็นคดีฆาตกรรมที่ไม่น่าเกิดขึ้นระหว่างหมอกับพยาบาลอ่ะ
ใช่ไหมแล้วก็เป็นชื่อของสะพานด้วยนะสะพานนวล
ใช่ครับแถวนนทบุรีสะพานนนทวีใช่
นวลชวี ซึ่งยุคนั้นเนี่ยเรื่องจริงเอามาสร้างเป็นหนังนี่มีหลายเรื่องนะมีวันลี
ครับ อ่าวันลีแบบเด็กยอดกตัญญูเลย
ใช่ไหมซีอุยอะไรพวกนี้นะ
ซีอุยก็แต่ทุกวันนี้ซีอุยนี่เขาพ้นคดีนะครับสุดท้ายแล้วเขาไม่ผิดนะ
อืม
ร้านสมาร์ทวินเทจร้านขายเครื่องเสียงนำเข้าจากต่างประเทศ คิดถึงเครื่องเสียงคุณภาพสูง เพื่อขับขานเพลงที่ท่านรัก ให้ไพเราะยิ่งขึ้น คิดถึง Smart Vintage โทร ศูนย์ เก้า หนึ่ง หนึ่ง เก้า สี่ ห้า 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 ห้า
เรื่องนี้นี่เป็นสองซุปเปอร์สตาร์มาเล่นหนังซึ่งเราก็ไม่คาดคิดนะว่าเขาจะมาโคจรพบกันได้เพราะในยุคนั้นเนี่ยอันดับหนึ่งเพลงป๊อปต้องพี่เบิร์ด
อ่า ครับ แน่นอนอยู่แล้ว
อันดับหนึ่งของเพลงแบบป๊อปร็อก
ครับ
ต้องพี่ปุ๊อัญชลี
จากบทเพลงหนึ่งเดียวคนนี้
อูอย่างเท่อะ
ใช่
แล้วสองคนมาโคจรเล่นเรื่องนี้ครับเรื่องด้วยรักคือรัก
ครับ หวานหวานนะเรื่องนี้พี่ไปดูในฉากวิ่งขึ้นทุ่งกอดกันเนี่ยสุดยอด
หวานมากหวานมาก โอ้โรแมนติกมาก โรแมนติกมากๆเออถ่ายทำต่างประเทศด้วยนะอ่า
ใช่แต่ทำที่ต่างประเทศ
อันนี้ก็ต่างประเทศเหมือนกัน
ครับ
ด้วยรักและผูกพันในปี สองพันห้าร้อยยี่สิบเก้าพี่เบิร์ดธงชัย
หากเราต้องจากกันมีอัลบั้มนี้พอดีเขาก็เลยทำภาพยนตร์เรื่องนี้
รุ่น
จะไปในทันใด จะไปยืนเคียงข้างเธอ ไปอยู่ดูแลเป็นเพื่อนเธอ
ดังทั้งหนังดังทั้งเพลงแล้วก็นางเอกยุคนั้นเนี่ยโหสวยมากอ่ะ
ใช่ โอ้โห
อืมคุณกาญจนานะอ่ะโอ้นี้อันนี้เข้าสู่ยุคที่สองคู่ขวัญพระนางระดับท็อปของประเทศยุคนั้นเลยครับ
พี่กาญจนา อ่า ใช่
พี่แหม่มจินตลาและก็พี่หนุ่มสันติสุขไม่ใช่ไม่มาลงสีนะ
พี่หนุ่มสันติสุข ผมอุตส่าห์จะเล่นคุณมันดักทางผมไปผมจะไปต่อไงเรา
หวานมันฉันคือเธอ
เรื่องนี้สนุกนะผมชอบดีนะมอไซค์ล้มแล้วก็สลับร่างกัน
ใช่ไหม
ถ้าลองเป็นผมสลับร่างนะหืมมันอ่ะ
โอ้ ยังไงเนี่ย
<laughs> ผมบอกได้คำเดียวอ่ะ
พี่แหม่มกับพี่หนุ่มเนี่ยโคจรมาพบกันอีกหลายเรื่องมากเลย
ครับ ถูกต้องเขาก็เป็นคู่จิ้นกันอ่ะ
ใช่อ่ะบุญชูผู้น่ารักนี่ก็คือระดับตำนานของภาพยนตร์ไทยยุคนั้นเลยครับผมมีเยอะมากมีหลายภาคมากนะครับคือเล่นตั้งแต่เป็นแบบนักศึกษาจน
บุญชูบุญชู ครับ ครับ เข้าสอบเข้าปีหนึ่งจนถึงปีสี่จนจบจนอะไรจนมีลูกอ่ะ
เออ จนอวสานนี่คือเป็นเป็นพ่อเป็นแม่แล้วมีลูกต่อนะต่อไป
ถูกต้อง แต่ก็เป็นเป็นหนังตลกที่แบบดูง่ายๆไม่คิดไม่ซับซ้อน
เพลินๆ feel good feel good อ่า
อืม
เรื่องต่อไปโอ้อันนี้ผมมอบให้กับคนที่แบบอยากเดินสายป่าที่ผมนึกถึงเรื่องนี้เลยนะแคมป์ซาฟารีรายการเราอะ
โอ้เดี๋ยวให้พี่เอสพี่เอสช่วยทำอย่างนี้หน่อยโก๊ะจ๋าป่านะโก๊ะ
นะ ใช่ไหม แต่ถ้าพี่เอสนำเข้าป่าแล้วหลงแบบโก้นี่ไม่ไหวนะ
คือมันเป็นหนังที่ตลกมากเลยคุณเป็นพรานแท้ๆแต่คุณพาคนหลงหมดหลงจนไปอดีตการย้อนยุคอะไรของเขา
คือฮามากยุคนั้น
สนุกดีอ่ะ
แล้วก็เป็นแบบเคมีตรงกันมากสามหนุ่มเลยนะพี่หนุ่มสันติสุขพี่โอวรุฒอ่าแล้วก็พี่จักริดอมรัตน์โอ้โหสนุก
อืม ผมว่าในกองตอนถ่ายทำก็น่าจะวุ่นวายเอาการใช้คนเยอะไง
โอ้โหอันนี้เข้าสู่ตำนานผีไทยแล้วครับผม
บ้านผีปอบ
บ้านผีปอบนี่ผมเพิ่งรู้นะว่าบ้านผีปอบเนี่ยฉายครั้งแรกปีสองพันห้าร้อยสามสิบสองเพราะ
ยังเด็กน้อยอยู่เลยผมอ่ะ
เพราะผมรู้สึกว่าเราอยู่กับเขามานานมากอ่ะ
ใช่มีมาตลอดเลย
เออ
ทั้งปอบหยิบจิบจิบความคลาสสิกของเขาก็นี่ไงลงตุ่มอ่ะ
เยอะมากอ่ะ เออนี่ทีมงานบอกว่ามีมาหลายภาคมาก
ครับ
แต่เขาจะข้ามภาคสิบสองเพราะอะไรรู้ไหมพี่ไก่
ทำไมครับพี่
ไม่อยากให้เป็นผีโหล
อ๋อใช่ใช่ แหมผมอยากจะถุยเหลือเกิน
อ้าวนี่ครับหนังไซไฟระดับตำนาน
คุณคุณรู้หรือเปล่าครับประเทศไทยเรามีหนังไซไฟเรื่องแรกในประเทศไทยเนี่ยชื่อกาเหว่าที่บางเพลงนะครับ
อ้าวผมนึกว่ากาเหว่า
คุณไปอ่านตรงไหนของคุณ
ก็อ่านว่ากาเหว่า
กาเหว่าน้อยกาเหว่า
อ๋อกาวาวกาวาวอ่า
กันตนาส่งเข้าประกวด
อ่าเรื่องนี้แบบล้ำมากแล้วเป็นบทประพันธ์ของหม่อมราชวงศ์คึกฤทธิ์ปราโมชนะ
เรื่องแรก อ่า ครับ มียานองค์ยานอวกาศมีหูยาวมา <laughs> ลองไปหาดูเอาเถอะ
โอ้เรื่องนี้ก็โอ้โหแจ้งเกิดระดับพระเอกหลายคนมาก แล้วก็เป็นยุคที่เขาบอกว่ายุคนั้นเป็นยุคที่แบบเออเขาเรียกอะไรนะนักเลงครองเมือง
อันธพาลของเมืองอ่ะ
ใช่ไหม
อืม
สองสี่เก้าเก้าอันธพาลครองเมือง
เรื่องนี้ผมนำเสนอเลยนะว่า
จริงๆมันเป็นแพ็คสามเรื่องที่เป็นหนังระดับรางวัลนะ
ถูกต้องพี่หนังดีมากสิบห้าค่ำเดือนสิบเอ็ด
อ่ะเรื่องแรกเรื่องแรก อืมเรื่องนี้
เชื่อในสิ่งที่เฮ็ดเฮ็ดในสิ่งที่เชื่ออะไรสักอย่างเนี่ย
แล้วเพลงก็ต้องมานะ
ใช่ถูกต้อง
เออแต่เรื่องนี้เราก็ยังเรา
เรื่องราวเกี่ยวกับบั้งไฟพญานาค
ทุกวันนี้เรายังคุยกันอยู่เลย
แล้วก็พญานาคสรุปแล้วเราโดนลาวหลอกไหม
นั่นน่ะดิไม่รู้เหมือนกันหรือเราหลอกตัวเอง
นั่นน่ะสิ นั่นน่ะสิเอาแต่ผม เห็นกระตามาแล้วนะพี่มันพุ่งขึ้นมาจริงๆไม่รู้มันมายังไงเหมือนกัน
นะผมก็เห็นว่ามันพุ่งขึ้นมาจริงๆ แต่ไม่ว่าจะเป็นอะไรล่ะเป็นเรื่องที่สอง
อ่า อ่า
ไปภาคอีสานแล้วก็ต้องลงใต้สุดเลย
ครับโหไปสักไกลเชียว
โอเคเบตง
หนังเรื่องนี้คลาสสิกชอบมาก
เรื่องนี้แบบ feel good นะแล้วก็การถ่ายทำเนี่ยทำให้เรารู้ว่าเฮ้ยเบตงเนี่ยเป็นเมืองที่มีเสน่ห์มาก
อืมคลาสสิก ถูกน่าอยู่อ่ะ
น่าอยู่มากนะ
ดูแล้วอยากไปอ่ะ
ยิ่งไปหน้าหนาวเนี่ยโอ้โหอากาศดีมาก
อืมน่าไปน่าไป
เรื่องที่สามนี่ก็ระดับตำนานและทำให้คนไทยในยุคนั้นเนี่ยเมื่อดูแล้วเนี่ยเชื่อไหมเป็นเทรนด์เลยนะอยากไปเรียนดนตรีไทยอยากไปตีระนาด
อืม ครับ ถูก โหมโรง
โหมโรงแล้วก็เพราะว่า
ตอนแรกผมไม่ดูนะหนังเรื่องนี้
รอ
ก็ไม่ดูปุ๊บแล้วเขาไปออกในรายการทีวีช่องดังช่องหนึ่ง
อ่า
แล้วบอกเออสงสารว่าขอไปดูสักหน่อย
ผมจำได้ยุคนั้นเนี่ยหนังเรื่องนี้เนี่ยตอนแรกไม่มีกระแสเลยครับ
แทบจะเจ๊งเลยอ่ะ
แทบเจ๊งแต่พอเอาไปออกเท่านั้นแหละเกิดกระแสทั้งประเทศ
อืม พอไปดูเท่านั้นแล้วผมออกมาผมซื้อ
โอ
ดี วีดี
้
เลย
สุดยอดมากอ่ะต่อไปครับผมนี่ก็อีกสองเรื่องที่ระดับตำนานแล้วก็รางวัลเลยครับ
อ่า ครับ
เรื่องแรกเนี่ยเป็นหนังรักที่ผมรู้สึกว่าเฮ้ยประเทศไทยสร้างภาพยนตร์รักได้ถึงขนาดนี้เลยเหรอนั่นก็คือ The Letter จดหมายรัก
ผมไม่อยากดูเรื่องเนี้ย
ไม่อยากจะบอกเลยว่าดูแล้ว
ตาบวมอ่ะ
ตาน้ำตาไหลไม่รู้ตัว
ผมเกลียดหนังแบบนี้มากทำไมชีวิตมันต้องเศร้าขนาดนั้น
โอ้ เล่นดีจริงๆอ่า
โอ้พี่แอนพี่แอน
อ่าอีกเรื่องหนึ่งครับมหาลัยเหมืองแร่
ไอ้เรื่องนี้คลาสสิก
คลาสสิก
คลาสสิกมาก
สร้างดีมุมกล้องดี production ดี
เป็น
นะ
หนังต้นๆของ จี ที เอช ที่ทำมาได้ดีมาก
ครับโอ้นี่ระดับตำนานหมดเลยนะโอ้นี่เลยครับ
อืม อืม
ภาพยนตร์เรื่องนี้เนี่ยเป็นตำนานเพราะว่าเป็นหนังไทยเรื่องแรกครับที่ได้รายได้ทะลุหนึ่งร้อยล้านบาทเมื่อปีสองพันห้าร้อยสี่สิบสองหนังนาค
นางนาคมีช็อตจำนะพี่
อืม
ตอนที่มีดโกนขนอะโกนคางอะ
อ๋อหนวดเคราอ่ะ
แล้วเขาต้องเล่นจริงอะผมไปดูสัมภาษณ์เบื้องหลังอะอุ้ยเป็นผมผมไม่กล้านะเสียวมากนะ
อ่า เออ
เสียว
ทะลุร้อยล้านเรื่องแรกอ่านี่ครับทะลุพันล้าน
ร้อยล้าน
นี่เขาบอกเมื่อกี้เนี่ยชื่อเรื่องคืออะไร
แม่นาค
นางนาค
อ่านางนาค
ตัวเอกเป็นผู้หญิงอ่ะเรื่องนี้ตัวเอกเป็นผู้ชายครับ
ถูก พี่มาก
พี่มากพระโขนงทะลุพันล้าน
เป็นคู่เลยประสบความสำเร็จทั้งคู่อ่ะใช้คำว่าประสบความสำเร็จทั้งคู่
ใช่ใช่ จาก สองพันห้าร้อยสี่สิบสี่ มาเป็นสองพันห้าร้อยห้าสิบหก
ครับ
ผ่านไปสิบกว่าปีเนี่ยก็ทะลุพันล้านโอ้โห
นู่นนะที่จีนเนี่ยเขาโอ้โหนิยมมากเลยนะ
คือใครจะไปนึกว่าเอาเอาเรื่องราวระดับตำนานที่เป็นหนังผีนะมาทำให้กลายเป็นหนังตลกอ่ะ
เนาะ อ่า ซึ่ง
ผม
สมัยนั้นมีเด็ดโรงเรียนดัดเก่งนะพุ่มกับเก่งมากชมเลย
ขำมากขำมากก่อนดูภาพยนตร์เขาบอกดูหนังดูละครให้ย้อนดูตัว
อ่ะ ตัวเองอ่า
อันนั้นเป็นคำพูดของหม่อมเจ้าอากาศดำเกิง
ครับ
อันนี้เนี่ยบอกว่าดูภาพยนตร์ให้สนุกอย่างเดียวไม่ได้
ครับ
หลายคนที่เป็นแฟนพันธุ์แท้การดูหนังเนี่ยเขาจะเก็บนี่ฮะ
อืม ใบแปะ
ใบปิดใบปิดเออพี่ไก่เก็บไหม
ในปิด เมื่อก่อนเก็บพี่แต่ตอนย้ายย้ายห้องมันหายไปไหนก็ไม่รู้
นี่นี่มีพี่เราคนหนึ่งอยู่ที่ TopNews
ใครครับ
เป็นมือสะสมเลย
อืม
พี่กนกมา
ว่างๆยังต้องไปขอขอค้นห้องดูหน่อย
ไปเคาะประตูถ่ายเลยนะนี่ใบปิดผมว่าให้ดูตัวอย่างสามเรื่องนะจริงๆมีหลายเรื่องเป็นสิบเป็นร้อยเรื่อง
ครับ มันคลาสสิกนะพี่นะใบปิดพวกนี้มันน่าเก็บอะ
คลาสสิกมากอ่าแล้ว แล้วยิ่งเป็นแบบตัว original นะที่ไม่ได้แบบทำก๊อปปี้มานะโหหลายคนนี่เอามาสะสมแพงเลยนะหลายพันบาทเลยนะ
ครับ อ่า เดี๋ยวนี้ไม่ค่อยเห็นแล้วอะแทบจะหาไม่ได้เลย
ใช่ เดี๋ยวนี้มันไปอยู่ในออนไลน์หมดไง
ครับ
นะฮะและนั่นคือทั้งหมดของจักรวาลเกี่ยวกับภาพยนตร์ไทยทั้ง
ภาพยนตร์ บางส่วนย้ำเหมือนเดิมบางส่วน
คือวงการภาพยนตร์ไทยตอนนี้นะบอกเลยว่า
อืม
เจริญรุ่งเรืองมีวิวัฒนาการมามากแล้วก็น่าสนับสนุนเป็นซอฟต์พาวเวอร์มาก
ครับ อ่า ถูกต้อง
นะฮะอันนั้นก็ให้กำลังใจไป
ถูกต้อง
นะเดี๋ยวเรามีโอกาสเราจะมาพูดถึงละครและภาพยนตร์ยุคใหม่มั่ง
ก็น่าสนใจอยู่นะ
เพราะเราพูดเราพูดถึงเกาหลีเราพูดถึงจีนยุคใหม่ไงแต่ไทยเรายังไม่ได้พูด
อ่า ครับ
ต้องมีสักตอนสองตอน
เดี๋ยวจัดให้เดี๋ยวจัดให้ไม่เตรียมให้อย่างดี
อ่า เอาละขายของหน่อย
ครับผม
ฟังเพลงเพราะๆเพลงที่คุณฟังแล้วเพราะเนี่ยนะจะเพราะกว่าเดิมถ้าได้เครื่องเสียงที่ดีและมีคุณภาพ
นั่นก็คือ Smart Vintage
เป็นเครื่องเสียงที่นำเข้าจากต่างประเทศนะครับเป็นเครื่องเสียงวินเทจมือสองแต่คัดคุณภาพมาอย่างดีต้องมีแอมป์ก่อนมีลำโพงก่อนและอย่างอื่นเราก็มาเพิ่มเติมเข้าไป
ครับ อ่า อ่า อ่ามีแอมมีลำโพง คือโทรไปขอความรู้จากเขาได้ครับเขายินดีนะครับ
ครับผม
ได้ความรู้เสร็จปุ๊บอ่ะขอติดมาสักชิ้นหนึ่งอะไรอย่างงี้ได้มีกำลังใจให้ข้อมูล
อ่า ครับผมและนั่นคือทั้งหมดของวัยรุ่น เก้าสิบ ในตอนนี้สัปดาห์หน้าเป็นเรื่องราวเกี่ยวกับอะไรบอกได้เลยใกล้ๆตัวเรานี่แหละ
ครับ ครับผม
อ่าแล้วอย่าลืมนะครับมีผลิตภัณฑ์ของวัยรุ่น เก้าสิบ มาขายเร็วๆนี้ด้วย
ใช
ข่อบคุณทุกท่านที่ติดตามรับชมผมชัยธรและพี่ไก่สายันสวัสดีครับ
ครับผม สวัสดีครับ